สวัสดีค่ะ พบกับแอนนัสยาเพนสวัสดิ์นะคะ วันนี้แอนจะพาทุกท่านเข้าสู่รายการอบจอมยิ้ม ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะคะนำโดยท่านนายกนพรอุสิตหรือนายกโต้งของเรานะคะ จะพาทุกท่านเนี่ยลงมาสำรวจพื้นที่นะคะ ในการสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลนาสักอำเภอสวีจังหวัดชุมพรของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ มีระยะทางเกือบ สอง กิโลด้วยกันนะคะ เป็นถนนสายทุ่งควนทุ่งม่วงนะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีการจราจรที่ค่อนข้างยากลำบาก มีถนนเนี่ยเป็นหลุมขรุขระมากมาย และทำให้เกิดอุบัติเหตุมากยิ่งขึ้นนะคะ จนวันนี้นะคะ ถนนเส้นนี้เนี่ยได้มีการสร้างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปสำรวจตรวจสอบความเรียบร้อยของถนนเส้นนี้กันเลยค่ะ ไปกันเลย
ฝนตกเนี่ยทางจะขาดถึงวิ่งลำบากบางทีก็ต้องใช้จอบไปขุดทำให้มันเป็นร่องน้ำมันแล้วก็เวลาไปซื้อของมาขายเนี่ยลำบาก
ก็เป็นถนนลูกรังมันก็ลำบากเพราะ ไอ้ชาวตำบลนาสักส่วนใหญ่ก็เกษตรกรทางเพซึ่งก็เวลา คนข้าวคนข้องรถรานี่พัง
ถนน เป็นลุ่มเป็นบ่อครับสัญจรไปมาก็ ลำบากครับมี รถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนี่ยเคยก็ล้มเคยเชี่ยวเคยเฉียดกันแบบว่าทางมันเป็นลุ่มเป็นบ่อครับ ก็ไปมาไม่สะดวกก็เคยมีปัญหาอยู่บ่อยๆครับ
โดยภาพรวมถนนเส้นนี้ครับถนนสาย ทุ่งควนทุ่งม่วง นะครับระยะทางทั้งหมดที่ประมาณสี่กิโล นะครับซึ่งถ้าประมาณงานค่าใช้จ่ายก็ทั้งทั้งโครงการก็ประมาณสิบ สิบห้าล้านจริงแล้วถนนเส้นนี้นะเป็นถนนซึ่งอยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลนาสัก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรจะลงมานำงบประมาณลงมาก่อสร้างถนนเส้นดังกล่าวเนี่ยก็มาจากการร้องขอของเจ้าของพื้นที่คือองค์การบริหารส่วนตำบลนาสักนะครับงบประมาณทั้งระบบที่ใช้งบประมาณสิบห้าล้านงบประมาณลงมาแต่ละปีงบประมาณเนี่ยก็ประมาณล้านมั่งสองล้านมั่งสามล้านมั่งแต่ปีสุดท้ายเนี่ยลงประมาณหกล้านแปดก็ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าเมตรนะครับเพราะนั้นถือว่าตอนนี้คือสำเร็จทั้งทั้งสายแล้วนะครับ
และถนนเส้นนี้ค่ะ สามารถเชื่อมต่อไปสู่พื้นที่ไหนได้บ้างคะนายก
เชื่อมได้สองตำบลนะครับคือตำบลนาโพและตำบลเขาทะลุเขาค่ายด้วยนะครับก็ไปเชื่อมถนนเส้นหลักนะครับเพราะนั้นเนี่ยจะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยนอกเหนือจากคนในตำบลนาสักใช้สัญจรไปมาแล้วก็จะมีคนตำบลอื่นมาใช้เส้นทางนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นถนนเส้นดั้งเส้นเดิมของหมู่บ้านเลยแหละนะครับเพราะนั้นเนี่ยการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้ดำเนินการจัดสรรงบประมาณลงมารอบนี้ก็อยู่ในความรอคอยของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก
แล้ว นายกทราบได้อย่างไรคะตรงนี้ว่าเราจะต้องนำงบประมาณในการจัดสรรงบประมาณมาซ่อมแซมถนนให้กับทางพื้นที่อะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าผมเองเนี่ยได้เกิดทางการเมืองเนี่ยเกิดที่นี่เกิดที่ตำบลนาสักนะครับก็เป็นสจครั้งแรกที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยถนนทุกเส้นทุกสายในตำบลนาสักนี่อยู่ในในสมองหมดแล้วแต่ว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยการที่เราจะนำพางบประมาณมาดำเนินการก่อสร้างถนนเส้นหนึ่งเส้นใดในพื้นที่ในจังหวัดชุมพรเนี่ยมันก็ต้องประมวลหลายเรื่องนะครับตรงไหนสำคัญก่อนสำคัญหลังก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าภารกิจหลักของการบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเนี่ยเราจะดำเนินการถนนซึ่งเป็นของเรานะครับก็มีหลายสิบสายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในในช่วงเวลาที่ผมทำหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเนี่ยถ้าพวกเราติดตามเห็นในเรื่องของการทำงานของการบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเนี่ยงบประมาณส่วนใหญ่จะลงบนถนนที่อยู่ในการดูแลของการบริหารส่วนจังหวัดแต่สำหรับถนนซึ่งอยู่ในการดูแลของท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นของอบตหรือเทศบาลก็เช่นเดียวกันเหมือนของการบริหารส่วนตำบลนาสักในครั้งนี้ก็ต้องมาจากการร้องขอของของคนในพื้นที่ก็คือเจ้าของพื้นที่แล้วก็ต้องอยู่ในแผนพัฒนาของการบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับไม่ใช่บอกว่าวันนี้นายกโต้งไปตรงไหนเห็นชาวบ้านเดือดร้อนแล้วเอางบประมาณมาลงโดยที่ไม่ได้อยู่ในแผนไม่ได้อยู่ในการร้องขอของท้องถิ่นก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าเราไม่ใช่หน้าที่ของเรา
โอ้ ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมีในเรื่องของกระบวนการต่างๆด้วยนะคะในเรื่องของงบบริหารจัดการนะคะท่านนายก
นะครับ ใช่ ส่วนหนึ่งก็มันน่าจะมาจากสจพื้นที่
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นสจ อำนวยนุชสุขสจทึกนะครับนั่นคือสจพื้นที่เพราะนั้นเนี่ยเรามีสจในจังหวัดชุมในจังหวัดชุมพรตั้งสามสิบเขตสามสิบคนเรามีสจในเขตอำเภอสวีสี่เขตสี่คนโดยเฉพาะท่านสจ อำนวยนุชสุขก็ดีหรือว่าท่านสจสนั่นหรือว่ากำนันถึกก็ดีเราอยู่พื้นที่ต่อติดเพราะนั้นเนี่ยเราจะช่วยกันทำงานนะครับก็เวลามีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในในชุมชนหรือว่าในพื้นที่ของตัวเองก็สามารถที่จะสะท้อนปัญหาในสภาเรานะครับผมเองในฐานะเป็นผู้บริหารก็ต้องรับฟังแล้วก็ส่งกองช่างเข้ามาสำรวจว่าเอ้ยจริงไอ้มันเหมือนกับที่ทั้งเพื่อนสมาชิกได้สะท้อนปัญหาในสภาหรือไม่ถ้าเออถ้าเป็นจริงเหมือนที่เขาว่าก็เราก็ดูที่ว่าอยู่ในแผนไหมถ้าอยู่ในแผนเราก็ดำเนินการก่อสร้างถ้ากรณีเรามีเงินนะครับเพราะนั้นรอบนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นใหญ่ของการบริหารส่วนจังหวัดชุมพรที่ได้จัดสรรงบประมาณมาลงในพื้นที่ของตำบลนาสักและก็ได้ดำเนินการก่อสร้างถนนคอนกรีตเส้นนี้ได้สำเร็จทั้งเส้นนะครับเพราะนั้นชาวบ้านต่อไปก็โดยเฉพาะนักเรียนที่จะเดินทางไปโรงเรียนหรือว่าชาวสวนชาวไร่ชาวนาที่จะไปติดต่อสื่อสารข้างนอกนี่ก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกครับคือถนนเส้นนี้นะครับเราสร้างเพราะมาจากการร้องขอของท้องถิ่นก็คืออบตนาสักเพราะนั้นเนี่ยพอเราสร้างเสร็จถนนเส้นนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ถนนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะยังเป็นถนนของการบริหารส่วนตำบลนาสักเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นก็ขอฝากไปยังพี่น้องชาวตำบลนาสักหรือว่าพี่น้องที่จะใช้เส้นทางเส้นนี้ว่าการใช้ถนนเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในการควบคุมดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลเพราะนั้นเนี่ยเราจะมันทุกน้ำหนักเกินจำนวนเกินกำลังที่ถนนเส้นนี้จะรองรับได้ก็ไม่ได้เพราะนั้นก็ต้องอยู่ในในการควบคุมขององค์การบริหารส่วนตำบลนาสักด้วยครับ
รู้สึกว่า เมื่อก่อนถนนเส้นนี้ลำบากมากเพราะว่า ประชาชนในพื้นที่ใช้ถนนเส้นนี้เยอะ ฉะนั้นเมื่อมาถึงวันนี้เนี่ย เป็นความภาคภูมิใจ ของชาวตำบลนาสักที่จะได้มีถนน ที่อำนวยความสะดวก แล้วก็ขอขอบพระคุณท่านนายกโต้ง ท่านนพพรอุสิต ที่ว่าได้รำลึกนึกถึงความลำบากของชาวบ้านขอขอบคุณท่านนายกโต้งมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นนั่นที่ลำบากมากครับเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับเราก็ได้งบประมาณจากอบจนะครับจากท่านนายกโต้งครับแล้วก็โดยพนักงานทางโดยนายกเปียวนายกบรนาซักครับก็ได้งบประมาณมาทำสามสี่ครั้งครับจนสำเร็จลุล่วงครับก็ต้องขอบคุณนายกโต้งแล้วก็ทีมงานสจที่ว่าสจแขกสจทึกด้วยครับแล้วก็นายกเปียวที่เสนอโครงการไปขอบคุณครับ
พอทูใจหมาพอทำทำได้ดีหมาเออนนบันนี้ถือว่าบายพอคน รับรู้ส่องรู้โรงเรียนมันสะดวกแต่ตอนนี้พอนนเส้นนี้บายผมผมไม่ต้องอ้อมผมวิ่งผ่านทางนู้นเลยไปส่องได้เลยถือว่าวิ่งสบาย
ได้ทำทางนั้นตาบายใจไปเลยเลย <laughs> ได้พอได้ใช้สัญจรดีขึ้นมาขึ้นมามาเลยก็เราไปไหนมาไหนคลองคนไปมาก็วิ่งได้คลองอันทางมันบายแล้วอะขอบคุณมามาจากชาวบ้านทุกๆคนที่ทำนั่นให้พวกเรามานานแล้วได้รอบนี้คือดีใจมากๆเลย
จากที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้เล็งเห็นความสำคัญ พวกเราก็ขอขอบคุณ เพราะว่า หลังจากทำแล้วเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ได้เฉพาะคนใดคนหนึ่ง ซึ่งเราใช้ร่วมเส้นทางร่วมกัน บัดนี้ก็ทำสิ้นสุดแล้ว ซึ่งงบประมาณยอดสุดท้ายก็ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ หก ล้านกว่าๆนะคะ ซึ่งก็ขอบคุณพวกเราในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลนาสักซึ่งมีสมาชิกมาร่วมประชุมสภาด้วยวันนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณท่านนายกนพรอุสิตและทีมบริหารและทีมสมาชิกนะคะ ที่เล็งเห็นความสำคัญของความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ตำบลนาสัก แล้วก็ได้ให้งบประมาณเรามา เพื่อที่จะได้ใช้ร่วมกันแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตในเรื่องของการดำเนินงานในเรื่องของการขนส่งสินค้าทางการเกษตร ซึ่งพื้นที่ตำบลนาสักเรามี สิบเก้า หมู่บ้าน ซึ่งค่อนข้างจะเดือดร้อนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งยังมีอีกเยอะที่จะต้องดำเนินการในเรื่องของถนนหนทางกราบขอบพระคุณด้วยค่ะ